เปิดภาพออกมากับพ่อกับทงไฮทงนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสุขุสุคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ มาพบมาพ่อกับเฮาอีกแล้วกับเจ้าของ แม่ น้องค๊อปเตอร์มื้อนี้เนาะมาพบมาพ่อกันกะ ยามแรงมื้อนี้เนาะตอนสิค่ำแล้วพ่อแม่พี่น้องประมาณห้าโมงแรงแหละเนาะ แล้วก็แม่น้องเตอร์กะ สีมาถ่ายบรรยากาศ อยู่ตรงไฮ่ตรงนาคือเก่ามื้อนี้เนาะ หลังจากที่เฮาดำไฮ่ดำหน้ามา ได้หลายมื้อหลายวันพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ ในสิบกว่ามื้อแล้วจังเนาะที่ดำมากับมามื้อนี้กะ เป็นมื้อที่เฮา ดำ สำเร็จพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะแต่ก็ยังบ่แล้วเดือให้สุดท้ายเนาะ ก็ลังสิมาดำ ซ้ำตอนแรงเนี่ยเนาะ พี่รถไถเฮากะได้เอาขึ้นมาเลยทางนี้เนาะ เมื่อวานนี้แม่น้องเตอร์ถ่ายให้เบิ่งให้ใหญ่เนาะ หากระดำแล้ววังตอน เที่ยงนี่พ่อแม่พี่น้องเลยปู แล้วเลยเนาะให้ใหญ่เฮากระเดือลำให้ตาก้าเฮาบาดนี่ เดือให้สุดท้ายเลยเนาะ พี่ หลายคนเด้อมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมีทางแม่น้องเชื่อเพิ่นกระดงมาดำซอยมื้อนี้เนาะเพิ่นมาซ้ำท้ายมื้อนี้ พี่เดือให้ตาก้าเฮา ให้สุดท้ายแล้วเนาะให้ที่มีก้าแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เป็นอีไดเด้ทางนั้นเนาะ มาซ้ำท้ายบ่ <laughs> เพิ่นมาซ้ำท้ายซอยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดยสบายดีพี่น้อง
โดยสบายดียามแรงๆมื้อนี้เนาะ ค่ำเลย อ๋อจ้ะพุ่น มายืนให้กำลังใจแม่เจ้าบ่ดูนะ ผู้ให้กำลังใจกับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะเนาะ กะค่ำแลเครียดกะห้องแซ่ๆอยู่เด้ แท็กซี่แล้วหรือบ่เด้เนาะ ให้สุดท้ายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหลังจากเฮาดำมาได้สิบกว่ามื้อเลยเนาะ สองอาทิตย์บุญจักเฮาดำมากะ ฮอดได้บ่ไวแท้ ยังบ่ฮอดดอกเนาะประมาณสองอาทิตย์พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมามื้อนี้กะ เป็นให้สุดท้ายแหละสิดำ ซ้ำตอนแรกเนี่ยเนาะ คือสิแล้วอีดอกมัน
ไม่ได้ว่านะยังเป็นเดือนอยู่เนาะ
แม่นเพราะว่าเฮากะในบ้านเอาเครื่องนึงเนาะมาบัดนี้กะ มาดำเอามันกะบ่หลายปานใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เลยแล้วไว้แน่โดยเบิ่งเบิ่งเบิ่งใช้ใช้ใช้ อ่าสุจ้าก่อนลูก ใช้ สบายดี โดย <laughs> โอ้ยผู้ยืนให้กำลังใจกับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะคือสิแล้วไว้อยู่ดอก บ่
เก็บแม่งตั้งแต่อยู่
หาเก็บตักแตนบ่ดูนะ เก็บตักแตนมื้อขวกินมื้อแรงบ่ โอ้ตะ พี่ค่ำได้บัดนี้จักสิแล้วหรือบ่แหละ หาคุบยังไงคิมนะ
ขมวก
โอ้ยโดย
หาคมขมวกกัน
พุ่น เดี๋ยวมาเบิ่งให้เมื่อวานนี่เนาะพุ่นให้บักใหญ่หนึงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยดำสองมือสองมือกับบ่บ่เต็มดอกเนาะเฮาแล้วตอน เที่ยงเนาะเฮาก็เลยขึ้นมาโลกก้า ขึ้นมาโลกก้าแล้วแล้วก็ พากันคาดกันไทยก็ สิมา ลำเนาะ ซ้ำท้ายเลยมื้อนี้ โอ้ ให้ที่แม่น้องเตอร์ถ่ายให้เบิ่งเมื่อวานนี่เนาะ ลำแล้วแล้วเมื่อคืนนี่กับฝนตกลงมาใส่พอดีเลย พอดีแช่หญ้าเลยเนาะ พุ่นน่ะ ข้าวเพิ่นก็งามงามเนาะเพิ่นลำก่อนเอาลำหลังกะงามลำหลังเนาะเห็นมันขึ้นน้ำหลัง อ่าทำไปได้พ่อแม่พี่น้องเลย จากเสียงเขียดเสียงกบห้องแซ่ๆเลยเนาะ ฝุ่นไห้บักใหญ่หนึ่งเนาะสองมือก็ถือว่า ไว้อยู่ใด ฝุ่นทางนั้นเพิ่นก็ดำอยู่เนาะหน้าเพิ่น กล้าสิพออยู่บ่ เสียงเขียดห้องสนั่นอยู่เอาเก็บไว้เด้อต่อหันกล้ามันกาไปเอาหน้าหมูมาผัดว่าทางหน้าเฮากระเดือเพื่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ มันเดือมันกับบ่ค่อยงามปานใดเฮาก็ลกขึ้นมาไว้ข้างหน้านี่ ถ้ามันบ่พอเฮาก็ดึงไปน้ำนี่ได้ไปใส่เนาะไปได้ใบลำอีก โดยโอเคแม่น้องเตอร์กับสีลงไปดำหน้าซอยทางป่าทางลุงทางแม่น้องเชื่อเพิ่นก่อนเนาะ จ้าจ้าโอ้ยบ่ให้กำลังใจกันจ้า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 อยู่ สิเมื่อได้
เอ้ยสมมติได้เอาแบตสากให้แม่แน่ปะ
บ่ อ่าเบ็ดเบิดเด้
โดยแบตเบิร์ด
บ่ดู
การโฆษณาก่อน
โอ้ยสิเมื่อนะบ่อันนี้หลับช่วยกันมันแด้วก่อนนะน้องเชอแม่เจ้าน่ะฮะหาวนอนเด้
หานอนเลย
โอ้ยเจ้าอย่าให้เด้อนอนมื้อแลงพ่อเจ้าบ่ได้มาบ่
โดยเพิ่นว่านอนไข้คืนหนึ่งเบิ่งอาการน้องงามก่อนว่าซั่น
อ่า พ่อเพิ่นขึ้นเหนือเนาะยังบ่มาพ่อแม่พี่น้องนอนสองคืนมื้อแลงนี่แหละ อย่าให้เด้อนอนสองคนกับแม่เด้อ พุ่น
โดยจะอยากนอนอยากนอนมานอนถ่าเด้อ
อันนั้นกะ อ้าตัวน้องเปียวน้องไอเบลเพิ่นมาเด่นน้ำบ่มื้อนี้
ไปใส่ไปไหนซีเจอเรื่องขันที่ว่าที่ ไปเบลวันนี้พี่ไหม
ใช่แม่จะได้จากคือมาดำหน้าช่วยป้า
กับมีน้ำคือกันเรียบร้อยเลย
มีหน้าคือกันจะเรียบร้อยเลย <laughs> เจ้าคือไว้เด้อลูกสบายดีดู เลย คือเรียบร้อยไว้แท้แม่เจ้าดำหน้าน่ะ
แล้วก็แล้วมีแต่คุณมาช่วยเรา
มีแต่คนมาช่วยอุ้ยคนมาช่วยแท้ ตาสบายดีดูลูก เลย จงก็มาใช่ไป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 ดินเมื่อยไป โดย ไปพากันขึ้นเทิงพุ่นเด้อจะเด้อแม่สิดำหน้าให้มันแดวก่อนเนาะเดี๋ยวมันสิคำก่อน ไปเอ้ยชิมมี่มาเอาน้องเลยลูก เมื่อน้ำเมื่อยเด้อเด้อ มาดิน้ำเมื่อยเปลวเด้อ อืมเอาให้ชุดท้ายกับคำใช่ไหมจักแมงเชิญนี่บ่
ซ้ำข้ามเด้
ซ้ำคำใช่ไหมจัก
ส่งท้าย
ส่งท้าย
โดย ส่งท้ายให้ซ้ำกันเลยพี่น้อง
อยากกินข้าวใบเกลือลูก
อยากข้าวไปเกลือเอ้า
<laughs> ลูกก็จนอยากกินข้าวกินน้ำเลยพี่น้องเลยเนาะ
ไปจะไปเกลือให้จอนรถเจ้านะ
ไปเมื่อบายเกลือให้ลูกก่อนจัน เดี๋ยวชิมาดำอีก
โดย
ป้าป้าจะป้าแม่เมื่อบายเกลือให้ป้า
ว่าจะทำไงเลย
โอ้ยดูก็จะกินข้าวคำใหญ่ละบาทนี่ไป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 เกลือไปเกลือไป เสียงเขียดห้องจานอยู่ใช้เอ้ยชิมมี่เป็นมือกล้องให้ไปพี่น้องเลยอะจับกล้องให้เอ้ยเด้อ ลำให้สุดท้ายได้อชิมมี่เอ้ยนี่
ดู
เอ้ยสบายดีอีกรอบเด้อพี่น้องเนาะ ฮะลงลำหน้าอีกวัน ทำท้ายตัวแดงมันนี่ ให้กล้าเขาเลย
เชื่อมาดิ ลบมาแม่
เชื่อว่าดีลงกาฮะ
ยิ้ม
เอ้ามากันว่าร้อนตู้คนนี้ได้ลูก
คนไม่อยากนอนเดี๋ยวโอ้ยยยย
ยิ้ม ยิ้ม
เฮ้อเฮ้อเฮ้อยัง
ยิ้ม
ไปด้วย
ให้ไปดินถาไป
กินข้าวใบเกลือได้ป้าให้แน่เพิ่น
ไปถ่ายคลิปก่อน
เอาข้าวไว้เกลือไฟเกลือมันได้บ่
บ่ดูข้าวอะไร
หิวข้าวแล้วมาเอา
แค่มาลูก มาตะ
มาบ่ ย่านนะลูก
มาบ้ามาบ้ามาบ้าถ้าเข่าน่ะ มาบ้า
นะบ่
ไปแม่มา
ที่มาใช้ มันตายสักคนนี่
<laughs> มาเฮา <laughs> เอ้ยเนาะ
ไม่ได้ไปทางใด
ลงมาเด้อมึงเนี่ยป้าจ้ะ
ถ่ายคลิปเฉย
โดย มึงเนี่ย
โอ้ย
คนกระลายใช่มาซอยได้นี่นะ
เชียร์บ่
กองเชียร์พี่น้องเอ้ยผู้แม่ก็เปลวมาเลยเออแล้วลงมาเลย
นั่นแหละ
ซ้ำซ้ำซ้ำสุดท้ายแล้วตู้เอ้ย
ได้แล้ว
อืม
แล้วแหละ เดี๋ยวกูแหละ
สุดท้ายท้ายสุด
ละไม้
อ่าหาครีมจับเนาะเพราะว่า ทางแมงเชือสีดำยานบ่แล้ว
มาบ้าบ้า
มาเด้อคุณนะผู้สีดำซอยเจ้าป้า
เดี๋ยวป้าป้า
ผู้สีดำซอยมาอะไรสิดอก
อ่านบ่อยู่ใช้แม่เจ้าน่ะบ่มาดำช่วยป้าดีกว่าว่ะ
เจ้าเห็นว่าข่อยงงๆอยู่เห็นหน้าหาที่ขึ้นนี่
แม่นบ่ ไม่ตาตูบตาโปไม่นอนเว้นจังเลยเถอะ
จะก้มลายเนาะ
ไปช่วยป้าเลยแม่มึงนี่ลูกสาวเจ้าบอกว่าช่วยป้าเลยแม่ว่ะ เลย
บอกแม่เจ้าลงมาช่วยป้าได้ไหมลูก
ซ้ำท้ายวะนี่
ทำท่ายทำท่าย เนี่ยน่ะตกหน้าเด้อวะเขาติดหน้าเพิ่นนะ
<laughs>
โดย
ท้ายคืออะไรเชอบอก
เอาออกนะใช่
โย่ ว้าว ทำท่ายก็มาได้อวะ เอาไปไปเกลือรถ
ยังไม่ดำหน้าอยากกินข้าวใบเกลือได้บาทเลยลงมาดำหน้าก่อน
มารถมารถ
ว่าอีเนาะวันนี้ให้ใหญ่เพิ่นยังสนุกไปมีแล้วเลย
โย่
เบลถามแม่ตัวมาใครเนี่ย แก่แก่
เออเจ้าไปช่วยดำหน้าเลย
บอกแม่ลงมาไว้
สดิน ตะกี้ตัวหันเธอดิน มาเดี๋ยวมันใหญ่มา มันมันก็มาหากู เมื่อไรหากัน
ไป เจ้าไปเกลือให้น้องไปซิ
มาแล้วมันก็เป็นมาตัวคือก็เพราะว่าเพราะว่าแม่มันคลอดออกมาตั้งแต่น้อย
ไปเกลือให้น้องกับเอ้ยเบลไป เดี๋ยวหมดแล้วแล้วว่ะหมดแล้วพุ่นน่ะ
<laughs> เราอยากกิน
ไปเกลือไปไปเอาน้องไปซิมไปดูผลงานตามรังขึ้นไปเลยคิ
<laughs>
ไปเอาไป
ไม่ไม่
มามาระวังไล่ในเต้นเลย น้ำเตอร์อะไรมาให้ลูก
ข้าวน้ำหันแน่ตั้งไว้น้ำโต๊ะหัน
ค่อยๆลูกอย่าพ่อเสือเสือโอ้ยเอาเลยเอาเลยเอาเลย
ชิตกแล้วบัดนี้
ตกกันหน้าหัน เพิ่นขึ้นไปเอาไปเกลือน้ำเอื้อยเพิ่นไป ไปไป
โอ้ยต้าอย่าลึกลง
วันวานนี่เด้วานชื่อนี่
พี่สิลึกลง
ย่างไว้ลูก เฮ้ย กองเชียร์กลับมาเต็มคณะ
อืม
ทางวิไปลง
มาเสียบ่
ไปว่ากองเชียร์ดิ
อืมเรือของเสีย
มันแม่นกองเฮ็ดบ่
เอ้า
โอ้ตาบ่นะ
ตาอย่าลึกลง
ตาด้วยกี่ตมใส่ได้บ่นะ เนาะ ต้องว่าหยุดอีกแล้วดิ จักนาทีแหละไอ้ทีม
สิบ
ตัดผ้าไหมบัดนี้ แล้วเป็นที่เรียบร้อยไว้พี่น้องเลย ความพยายามอยู่ใส่ความสำเร็จก็อยู่หันเนาะ จนมืดมาบัดนี้ กระแต ห้าโมงจนฮอดหกโมงแล้วปะจ๊ะชั่วโมงหนึ่งพอดีเลย พอบ่กล้าเดืออีกไหมพี่น้อง เอาลกไว้หลายเพื่อไว้เนาะแต่มันเดือกะ เอาให้ป้าที่เพิ่นมาลกหันแหละให้เพิ่นไปดำหน้าเพิ่น ช่วยไผกาโบผ้าไปแล้วเนาะเช้าเมื่อยเช้ามื้นก่อนแหละ <laughs> ไหวแล้วเพื่อนพี่น้องเลยให้มันหายเมื่อยหายมึนก่อนจะไปช่วยญาติพี่น้องกันเนาะ
ไวแล้วดิ ปวดขาเนาะ
ปวดแข้งปวดขาอยู่ เดี๋ยวบ่
ร้อย
เรียบร้อย
อันนั้นเขาจงไว้
อันนี้สิจงไว้ซ้ำมือใหม่พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ พ่อแม่เพิ่นพาเว่าว่าซ้ำตอนค่ำมัน บ่ดีว่ะเนาะก็ไว้ซ้ำตอนเช้าเอามือใหม่ ก็จงไว้กำหนึ่งเนาะเอาไว้ซ้ำมือใหม่พุ่นแหละ น่าสิเป็นอันมือวันค้านพุ่นเนาะมื้ออื่นเป็นวันศีลรับวันพระใหญ่ก็เลยบ่ได้ซ้ำเนาะก็ถ้าวันค้านพุ่นแหละมื้ออื่นก็เป็นมื้อวันจันทร์มื้อนี้เป็นมื้อวันอาทิตย์เนาะ ก็ รอถ้าซ้ำมือวันค้านพุ่นแหละเฮาจงไว้ประมาณกำหนึ่งเนาะ พุ่น แล้วเป็นที่เรียบร้อยเพื่อนพี่น้องเลยเนาะ ยังกับบ่เกินความพยายามเนาะ จังใดกะพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ยังบ่แล้วกะสู้ๆคือกันเด้อเนาะ เดี๋ยวก็สักมือก็สิแล้วคือกันแหละ น้องเตอร์ก็ลำมาหลายมือเลยเนาะในสองอาทิตย์แล้วถ้าบ่ว่านน้ำก็คือสียังบ่แล้วเพื่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮาว่านแล้วก็หลายเติบเนาะ เฮาว่านไว้ ทางอัน ทางลุ่มผู้ใดทางให้ใหญ่ฮะผู้ใด ก็เลยว่านไว้น้ำมันก็แล้วไว้แน่เนาะถ้าบ่ว่านไว้ก็คือสียังบ่แล้วดอกตอนนี้กันเนาะพี่ ประตูหน้าข้างๆนี่ก็ เราก็ยังถ่ายไว้อยู่ เดี๋ยวบ่อื่นเราสิมาคาดไว้แล้ววะ คำแต่เพิ่นก็ยังถ่ายกึบอยู่เนาะ เอาจังใดก็สู้ๆคือกันเพื่อนพี่น้องเลยเนาะบ่ว่าทั้งนั้นทั้งนี้เป็นกำลังใจให้คือเก่า เราก็น่าให้บ้างไงเนาะเราก็ลำสองมือเลย ทำพร้อมกันก็ไม่ต้องเตอแต่มืออื่นผู้ใดเราสีเดียวเนาะทางนี้กันละ พี่ ให้ใหญ่แมงเตอร์ก็แล้วแล้วเนาะ ปีนี้กับพ่อซ้ำนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเลยแล้วแล้วกะเดือปีหน้าเนาะเดือแต่เก็บเกี่ยวผู้แหละ รอท่า ผลการเก็บเกี่ยวผู้แหละว่าสิเป็นอะไรเนาะ กะเฮา ลกไว้หลายกะเลยเดือ สองสี่หกแปดสิบมัดพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ เดี๋ยวสิให้ป้า เพิ่นลกไปใส่หน้าเพิ่นที่ยังบ่แล้วเลยเนาะ แม่น้องเตอร์กะ สิไปซอยไผกะเศร้าเมื่อยเศร้ามื้นก่อนจักมือพ่อแม่พี่น้องเลยสิไปซอยญาติพี่น้องกันเนาะเดี๋ยวก็ไปซอยเพิ่นอยู่ผู้ใดยังบ่แล้วกะแต่กะ เศร้าเมื่อยเศร้ามื้นก่อน เนาะ พุ่น ทางบ้านทางเฮือนเฮามื้อนี้ก็ค่ำแล้วพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะแม่น้องเตอร์ก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเคียงอัน เขียดห้องแอ๊ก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 อยู่เนาะ บรรยากาศตามทุ่งไร่ทุ่งนาเฮา ชาวไร่ชาวนาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็สิบ่มีหยังหลายก็ประมาณนี้แหละเนาะ พุ่น ค่ำมากะเสียงกบเสียงเขียดเสียงรถเสียงล่างนี่แหละเนาะตามทุ่งไร่ทุ่งนาเฮา กันไล่ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมบรรยากาศตอน ค่ำๆมื้อนี้เนาะ แมงเตอร์กะ ได้มาถ่ายบรรยากาศตามทุ่งไร่ทุ่งนาให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สุขุสุคนได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะ หมู่ก็ขึ้นเบิดได้พ่อแม่พี่น้องไอ้ค่ำแล้วเนาะ แมงเตอร์กะสิ ขึ้นเมื่อหาหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วค่ำแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้ แม่น้องคอปเตอร์กะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่น้องคอปเตอร์คือเก่าเด้อเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่น้องคอปเตอร์เฮ็ดคลิปต่อไปพ่อแม่พี่น้องเลยต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปของแม่น้องเตอร์เด้อเนาะที่สำคัญกับบ่ข้ามโฆษณาของแม่น้องคอปเตอร์พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ ขอขอบบุญขอบคุณเบิร์สุขุสุคนทุกกำลังใจที่ส่งให้แม่น้องเตอร์ตลอดมาเนาะ สำหรับคลิปนี้แม่น้องคอปเตอร์ก็สิลาลงแล้วพบกันคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็มาถ่าย บรรยากาศ ลำไห้ลำหน้า มือสุดท้ายเนาะให้สุดท้ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมแล้วก็ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ให้กำลังใจ Mẹ Nong Copter ตลอดมาเนาะ มามื้อนี้แม่น้องเตอร์ก็ได้ลำไห้ลำหน้าสำเร็จแล้วพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะก็ดีอกดีใจหลายค่ะสีบอ อันนั้นปันไดนางสุภานาชูดินเนาะเป็นลูกสาวไห้สาวนา โอเคพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะเว้าหลายมาพอสมควรแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ ลาลงแล้วพ้อกันคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ ลาไปพร้อมบรรยากาศตามทุ่งไร่ทุ่งนาเสียงเขียดเสียงกบเสียงรถเสียงล่างเนี่ยเนาะ ไปแล้วพ่อแม่พี่น้องสบายดี